Yeah, I'm about to fade away, 'cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay? Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no, you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay. And as you fade away.
สกิลสุดพิสดารกับมื้ออาหารในต่างโลก เล่มที่ 11 ตอนที่ 12 เอาละ น่าจะได้เวลาแล้วนะ เฟล พูดขณะเลียรอบปากด้วยความพึงพอใจ เวลาอะไรของนาย มุโคดากล่าวถาม เมื่อเวลาอาหารว่างสิ้นสุดลง เฟล โดราจังและซุยก็งีบหลับ ม่านพลังของเฟลทำให้มุโคดะสบายใจจนผล็อยหลับไปด้วย มุโคดะคิดว่าพวกเฟลคงนอนเต็มอิ่มเลยส่งเสียงเรียก คราวนี้ทุกคนก็เริ่มบ่นว่าหิว เฟลบอกว่าใกล้ถึงเวลาเที่ยงแล้ว กินข้าวได้แล้วนะ ส่วนโดราจังก็พูดว่ากินอะไรสักหน่อยก่อนจะเข้าไปลังมดดีกว่า มุโคดะจึงตัดสินใจว่าจะกินข้าวเที่ยงกันก่อน หลังจากกินแซนด์วิชเนื้อออกที่เตรียมไว้ไปเป็นจำนวนมาก มื้อเที่ยงก็จบลงด้วยความพึงพอใจของทุกคน ด้วยเหตุนี้พวกมุโคดะจึงเริ่มงานช้ากว่าที่ควร เอาเถอะ การใช้ควันกำจัดแมลงน่าจะเสร็จเรียบร้อยแล้ว ไม่จำเป็นต้องรีบร้อน งั้นลองเข้าไปดูในรังกันดีกว่า ว่าแล้วกลุ่มของพวกมุโคดะก็ก้าวเข้าไปในรังของ Forest Army Ant เฟลกับโดราจังลงไปในรังที่มืดสนิทโดยไม่ลังเล ส่วนซุยนั้นบอกว่าจะลุยละนะ ว่าแล้วก็กลิ้งลุ้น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 ลงไป เหมือนกับลูกบอล เฮ้ยเดี๋ยวซุย เป็นอะไรหรือเปล่า เฮ้สนุกจังเลย อยากเล่นอีกรอบจัง ซุยส่งเสียงให้มุโคดะได้ยิน โดยไม่สนใจว่ามุโคดะจะเป็นห่วงหรือไม่ ซุยจัง อย่าทำอะไรให้เป็นห่วงสิโธ่ มุโคดะรวบรวมสติแล้วก้าวลงเนินตามไป มุโคดะไม่สามารถลงไปในรังมดที่มืดสนิทเหมือนพวกเฟลได้ เลยต้องใช้ไฟฉาย LED แบบตะเกียงสองทาง มุโคดะเอามือเกาะผนังไว้ไม่ให้ลื่นตกลงไป แล้วก็ลงมาถึงห้องแรก นี่มาช้าชะมัดทีหลังข้าน่าจะเร็วกว่าไม่ใช่หรือไง เฟลกล่าวถาม มุโคดะจึงบอกว่าขอปฏิเสธให้เล่นรถไฟเหาะในที่มืดๆแบบนี้ไม่เอาด้วยหรอกขอบคุณ พูดจาอะไรไม่เห็นรู้เรื่อง แต่ก็เข้าใจแหละนะว่าไม่เอา งั้นก็อย่าให้พวกเราต้องรอซิเฟลตอบกลับมุโคดะไปเช่นนั้น มุโคดะจึงบอกว่าก็ฉันมันเป็นพวกขี้ระแวงนี่นะ ช่วยไม่ได้ แต่ ว่าไปแล้วก็สุดยอดไปเลยแฮะถึงฉันจะเป็นคนทำเองก็เถอะมุโคดากล่าวเช่นนั้นห้องแรกถูกถมไปด้วยขากรรไกรดำเมี่ยมดูแข็งแรงซึ่งเป็นของ drop จาก Forest Army Ant นี่จะเก็บหมดนี่เลยงั้นเหรอโดราจังกล่าวถามพอเห็นของ drop มากมายมหาศาลโดราจังก็ถามขึ้นด้วยความหน่ายใจมุโคดะจึงบอกว่าถึงจะเป็นของ drop จากสัตว์อสูรระดับต่ำแต่เก็บของที่อยู่ในห้องนี้ไปสักประมาณหนึ่งก็แล้วกันโดราจังจึงบอกว่าเอ๊ะยุ่งยากจริงมุโคดะจึงพูดว่าอย่าพูดแบบนั้นสิเอาซุยก็กำลังช่วยเก็บอยู่ด้วยไปช่วยหน่อยสิโดราจังเจ้านายนี่นี่นี่ว่าแล้วซุยก็ยื่นของ drop ที่เก็บมาให้กับมุโคดะโดราจังจึงบอกว่าช่วยไม่ได้นะมุโคดะหันไปหาเฟลแล้วบอกว่าเฟลก็มาช่วยอีกแรงสิเฟลจึงพูดว่ายุ่งยากชะมัดแต่ก็ช่วยไม่ได้มุโคดะฝากเมจิกแบล็กไว้กับเฟลให้ทั้ง3แยกกันออกไปเก็บ item drop จาก Forest Army Ant ทุกคนพากันเก็บของแบบไร้ชีวิตจิตใจถึงจะเหลือของให้เก็บอีกมากแต่คราวนี้ก็ถือว่าเพียงพอแล้วพวกมุโคดะจึงไปต่อที่ห้องถัดไปพวกเฟลเดินฉับๆลงไปตามทางลาดแต่แน่นอนว่ามุโคดะเดินหน้าอย่างระมัดระวังเฟลกับโดราจังที่มองเข้าไปในห้องถัดไปก็ทำหน้าเอื่อมละอา มีอะไรงั้นเหรอมุโคดะกล่าวถามเขามองตามเข้าไปในห้องพร้อมกับถามเช่นนั้นเฮ้ยอีกแล้วเหรอเนี่ยพอมุโคดะมองเข้าไปในห้องถึงกับร้องออกมาเช่นนั้นซุยถามว่าเจ้านายจะเก็บอีกไหมห้องนี้ก็มีขากรรไกรของ Forest Army Ant จำนวนมากตกอยู่ให้ตายสิมีเยอะขนาดไหนกันเนี่ยมุโคดะคิดขากรรไกรที่เป็นของ drop จาก Forest Army Ant นั้นมีเยอะเกินพอแล้วช่างมันแล้วกันมุโคดะบอกพอมุโคดะว่าอย่างนั้นเฟลกับโดราจังก็ทำท่าโล่งใจอย่างเห็นได้ชัดเดี๋ยวเถอะไม่ได้ให้เก็บจนต้องขยาดขนาดนั้นสักหน่อยมุโคดะถึงกับคิดแบบนั้นเอาไปต่อไปต่อโดราจังกล่าวเขาพูดเช่นนั้นขณะบินไปยังห้องถัดไปแต่ห้องถัดไปและห้องต่อจากนั้นก็ยังคงมีแต่ขากรรไกรของ Forest Army Ant อยู่ดีพูดตรงๆเลยว่าข้าสงสัยว่ามีแค่ควันแบบนั้นจะล้างบางได้จริงหรือแต่ประสิทธิภาพของมันเหลือเชื่อมากแม้แต่มดข้างในก็ตายเกลี้ยงเลยโดราจังพึมพำขณะมองดูห้องที่เต็มไปด้วยของ drop เช่นนั้นเฟลเองก็เห็นด้วยเมื่อเห็นสภาพห้องต่างๆมุโคดะจึงบอกว่าก็เป็นยาฆ่าแมลงชนิดควันฤทธิ์แรงนี่นะเพราะควันแทรกซึมได้ทั่วเลยเห็นผลได้ชัดเจนยังไงล่ะมุโคดะบอกถึงมุโคดะจะไม่ได้เป็นคนผลิตมันขึ้นมาแต่เขาก็รู้สึกภูมิใจนิดๆต้องขอบคุณบริษัทขายยาด้วยยาฆ่าแมลงที่คุณผลิตกำลังสร้างผลงานยิ่งใหญ่ในต่างโลกอยู่นะครับเรื่องนั้นเอาไว้ก่อนพอดูเหมือนห้องถัดไปที่พวกมุโคดะเดินลงไปจะเป็นห้องสุดท้ายหรือก็คือนั่น Queen Forest Army Ant สินะตายยากตายเย็นซะจริงๆเฟลว่าเช่นนั้นพลางพยักพเยินจมูกไปยังมดยักษ์ซึ่งมีขนาดใหญ่กว่า Forest Army Ant ทั่วไป 4-5 เท่า มันนอนหงายและขากระตุกอยู่ โดราจังว่าถ้าเหลือแค่เจ้านี่ก็หมายความว่าตัวอ่อนตายหมดแล้วล่ะนะ ไม่รอดเลยสักตัว โดราจังพูดแบบนั้น และก็เป็นอย่างที่โดราจังบอก ในห้องสุดท้ายเหลือเพียง Queen Forest Army เท่านั้น เจ้าเป็นคนจัดการ งั้นก็เก็บงานด้วยเลยแล้วกัน เข้าใจแล้ว มุโคดะตอบพอถูกเฟลเร่งเร้า มุโคดะก็ไปยืนอยู่ตรงหน้า Queen Forest Army Ant จากนั้นก็หยิบหอกมิทิลที่ซุยทำให้ออกมาจากกล่อง item box มุโคดะแทงหอกมิทิลลึกเข้าไปในท้องของ Queen Forest Army Ant Queen Forest Army Ant ตัวกระตุกก่อนจะหมดลมหายใจ หลังจากที่ Queen Forest Army Ant หายไป ก็มีขากรรไกรของ Queen Forest Army Ant และหินเวทมนต์ขนาดเล็กร่วงลงมา แล้วก็นี่ เจ้านายมีอะไรอยู่ข้างในด้วย สิ่งนั้นอยู่ใต้เงาของ Queen Forest Army Ant พวกมุโคดะเลยมองไม่เห็น พอ Queen Forest Army Ant หายไปมันจึงปรากฏชัด หีบสมบัติสินะ มุโคดะไม่คิดว่าจะมีหีบสมบัติอยู่ลึกเข้ามาในรังมดแบบนี้เลย หีบสมบัติตั้งอยู่ตรงหน้าของพวกมุโคดะ เป็นหีบสมบัติไม้เก่า ถึงจะเป็นรังของ Forest Army Ant แต่ที่นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของ dungeon พอลองวินิจฉัยดูก็พบว่าไม่มีกับดักใดๆ เหมือนจะไม่มีกับดัก จะลองเปิดดูละนะ มุโคดะกล่าว เขาใช้ปลายหอกเปิดหีบสมบัติอย่างระมัดระวัง ฝาเปิดออกพร้อมกับเสียงดังกึก มุโคดะ เฟล โดราจัง และซุย ทุกคนค่อยๆมองเข้าไปข้างในและพบว่าในนั้น มีจี้ห้อยคออันหนึ่ง มุโคดะจับสายของมันขึ้นมา ตัวจี้ดูคล้ายกับเหรียญตาสีเงิน วาดลวดลายตัวอักษรจำนวนหนึ่ง ตรงกลางประดับหินประกายรุ้ง โห ของดีใช่ย่อยเลยนี่ เฟลกล่าว เขาคงวินิจฉัยเสร็จแล้วจึงเอ่ยขึ้นอย่างนั้น มุโคดะจึงรีบวินิจฉัยจี้ห้อยคอที่ว่าดูบ้าง และพบว่ามันคือจี้ห้อยคอ คลายคำสาปไอเทมเวทมนต์คลายคำสาปทุกประเภทได้เพียงครั้งเดียว มุโคดะถึงกับกลืนน้ำลายดังเอือก โดราจังเองก็ลบเล้าขอคำตอบว่ามันคืออะไร โดยการถามว่าเจ้านั่นมันคืออะไรกันแน่ มุโคดะจึงบอกว่ามันเขียนไว้ว่าเป็นจี้ห้อยคอคลายคำสาปนะโดราจังจึงบอกว่า ไม่น่าสนใจเลยแฮะ ตามมาด้วยซุยที่บอกว่าถ้ามีเนื้ออยู่ในนั้นก็คงจะดีสิ โดราจังกับซุยหมดความสนใจในทันที ส่วนมุโคดะนั้นกลับกัน นี่เฟล ถึงจะเป็นของที่ใช้ได้ครั้งเดียวแล้วทิ้ง แต่ทำให้คำสาปทุกชนิดหมดฤทธิ์ได้สินะ มุโคดะกล่าวถาม เฟลจึงบอกว่าใช่ การวินิจฉัยของข้าก็บอกแบบนั้น การวินิจฉัยอย่างละเอียดของเฟลก็ออกมาเป็นเหมือนกับมุโคดะ ไม่ว่าจะเป็นคำสาปแข็งแกร่งแค่ไหนก็ทำให้สิ้นฤทธิ์ได้ หมายความว่า เจ้าเอาติดตัวไว้ก็ดี เฟลบอกเช่นนั้น ลองคิดดูนะ มุโคดามีอาลักษ์เทพก็จริง แต่ทุกอันเป็นขนาดเล็ก ท่านเทพยังบอกว่าถึงจะเป็นอาลักษ์แห่งเทพขนาดเล็ก ก็สามารถแสดงพลังลบล้างสถานะผิดปกติได้ทุกอย่าง ตราบใดที่ไม่ใช่คำสาปรุนแรง หรือสิ่งที่ทำให้ตายคาที่ จุดที่อยากให้สังเกตก็คือคำว่าตราบใดที่ไม่ใช่คำสาปรุนแรง ใช่แล้ว หากเป็นคำสาปรุนแรง ก็ยกเลิกผลของมันไม่ได้นั่นเอง มุโคดะได้ยินมาว่าเมื่อได้รับอาลักษ์ขนาดเล็กเพิ่ม ก็จะผสานกับอาลักษ์ขนาดเล็กเดิม และทำให้ผลเสมือนอาลักษ์ปกติ แต่ว่ากันตามตรงก็ใช่ว่าจะมั่นใจได้เต็มร้อย ยังไงซะก็เป็นอาลักษ์ขนาดเล็ก เพราะฉะนั้นมุโคดะจะขอเอาเจ้านี่ไปใช้อย่างเต็มใจ ฉันขอเอาไปใช้แล้วกันนะ มุโคดะกล่าวเช่นนั้นและรีบสวมจี้ห้อยคอคลายคำสาปไว้รอบคอทันที <laughs> เท่านี้ความกังวลก็ลดลงไปอย่างหนึ่งแล้ว ถึงมุโคดะจะแทบไม่มีโอกาสได้รับคำสาปรุนแรง แต่เผื่อเอาไว้ก่อน ยังไงก็ดีกว่า มีของแบบนี้ไว้มุโคดะก็อุ่นใจ ถ้ามีไอเทมเวทมนต์ที่ยกเลิกผลลัพธ์ตายคาที่ได้ด้วยก็คงจะดี แต่โชคคงไม่เข้าข้างขนาดนั้น ไม่มีธุระอะไรกับที่นี่แล้วใช่ไหม ออกไปกันเถอะ เฟลกล่าวเช่นนั้น แล้วพวกมุโคดะก็ออกจากลังมดไป ขากลับมุโคดะสบายหน่อยเพราะขี่หลังเฟลออกมา หลังกลับออกมาจากลังของ Forest Army Ant พวกมุโคดะที่ขึ้นมาบนดิน ก็เริ่มสำรวจป่าอีกครั้ง คนที่รับมือกับอสูรที่พุ่งเข้ามาทำร้าย แน่นอนว่าต้องเป็นซุย Giant Killer Mantis Giant Centipede Venom Tarantula Paralyzed Butterfly นอกจากนี้ก็ยังมีสัตว์อสูรตัวลื่นๆ ที่ไม่ต้องโผล่ออกมาก็ได้ พวกสัตว์อสูรตัวลื่นๆนั้น แค่เห็นก็รู้สึกแย่จนเสียวสันหลังวาบ แต่ซุยที่เป็นกองหน้านั้นช่วยจัดการพวกมันให้ เลยยังพอไหว ยิ่งห่างจากรังของ Forest Army Ant ก็ยิ่งมีสัตว์อสูรจำพวกสัตว์ป่าโผล่มามากขึ้นเรื่อยๆ มุโคดะเลยเก็บของ drop อย่างแผ่นหนังและเนื้อได้บ้าง ถึงจะมีน้อย และแล้วก็มาถึงเวลาอาหารเย็น อาหารเย็นจะใช้เนื้อกิกันมิโนทอตาม request ของเฟล โดราจัง และซุย เนื้อกิกันโทมิโนทออีกแล้วงั้นเหรอเนี่ยทำอะไรกินดีล่ะ เนื้อดีๆ แบบนี้ทำสเต็กน่าจะดีที่สุด แต่ทำบ่อยๆมันก็ เฮ้อยู่ในป่าแบบนี้ไม่ต้องสนใจเรื่องควัน งั้นใช้เตาบาร์บีคิวที่ไม่ได้ใช้มานานก็ได้นี่นะ แต่ถ้าจะพูดให้ถูกคือ เราอยู่ใน dungeon ตั้งหาก บอกว่าอยู่ในป่าก็คงไม่ใช่ มุโคดะคิด ก่อนจะพูดว่าเตาบาร์บีคิวงั้นเหรอ งั้นก็เป็นไอ้นี่แล้วกัน ให้รางวัลตัวเองด้วยการใช้เตาบาร์บีคิวทำสเต็กเนื้อกิกันโทมิโนทอย่างถ่านก็แล้วกัน มุโคดะหยิบเตาบาร์บีคิวออกมาจาก item box เพื่อมาเตรียมความพร้อม เอาละถ่านร้อนกำลังดีแล้ว เริ่มย่างเลยแล้วกัน มุโคดะหั่นเนื้อกิกันโทมิโนทอเป็นชิ้นหนา พอประมาณโรยเกลือและพริกไทย จากนั้นก็วางบนตะแกรงเสียงชาชาและกลิ่นหอมน่าอร่อยของเนื้อย่างลอยฟุ้งกลิ่นนี้ทำเอาอดใจแทบไม่ไหวเลยนะมุโคดะบ่นกับตัวเองเช่นนั้นแล้วค่อยๆย่างเนื้อบนเตาถ่านก่อนจะทิ้งไว้สักพักไขมันหยดติ๋งจากเนื้อกิกันโทมิโนทอจนเปลวไฟจากถ่านลุกโชติช่วงอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวเอาละน่าจะได้ที่แล้วมุโคดะพลิกเนื้อกิกันโทมิโนทอที่ย่างจนได้ที่แล้วทีละชิ้นลอยเกรียมลายตารางช่างเจิดจ้าบาตาเสียจริงๆนี่ต้องอร่อยแน่ๆเลยมุโคดะกลืนน้ำลายดังอึกพลางพึมพำกับตัวเองระหว่างนั้นก็มีหยดน้ำอะไรสักอย่างหยดแมะลงบนตะแกรงบาร์บีคิวดังฉาแล้วละเหยไปพอมุโคดะแงนหน้ามองด้วยความสงสัยว่ามันคืออะไรก็พบว่าเฟลยืนจ้องเนื้อสเต็กกิกันโทมิโนทอย่างถ่านน้ำลายไหลเยิ้มอยู่นี่เดี๋ยวเถอะเฟลมันสกปรกนะสกปรกอะไรกันเล่ายังจะมาถามอีกน้ำลายนายเยิ้มเลยไม่ใช่เหรอแถมยังหยดใส่ตะแกรงอีกโอ้โห โทษทีโทษทงโทษทีอะไรกันฉันไม่อยากกินสเต็กย่างถ่านติดน้ำลายของเฟลหรอกนะจะดูก็ถอยไปดูข้างหลังอีกหน่อยเซ่ ยังไม่เสร็จงั้นหรือเกือบแล้วทนกลิ่นไม่ไหวแล้วเฟยอยากกินเร็วๆจังเลยโดลาจังที่ลอยตัวอยู่ข้างๆเฟลพูดแบบนั้นซุยที่นั่งอยู่บนศีรษะของเฟลก็กำลังจับจ้องเนื้อย่างถ่านเช่นเดียวกันอีกสักพักก็สุกแล้วนะมุโคดะบอกพวกเขาไปเช่นนั้นพอพูดจบมุโคดะก็หันกลับไปดูสเต็กอีกครั้งระหว่างที่ตรวจดูระดับความสุกอย่างระมัดระวังมุโคดะก็ได้ยินเสียงหายใจแรงดังมาจากเหนือศีรษะเฟลก็บอกแล้วไงว่าให้ยืนห่างออกไปข้างหลังอีกน้อยเอ๊ะ น้ำลายหยดใส่บ่าฉันด้วยเนี่ยมุโคดะรีบใช้ผ้าขนหนูเช็ดน้ำลายเหนียวๆของเฟลที่ติดอยู่บนบ่าให้ตายสิทำอะไรของนายเนี่ยหายใจฟืดฟาดอยู่ได้มุโคดะกล่าวเช่นนั้นเฟลบอกว่าก็มันช่วยไม่ได้นี่กลิ่นเนื้อย่างนี้มันเกินต้านแล้วให้คนกำลังหิวมาอดทนกับกลิ่นนี้ก็เท่ากับฆ่ากันทั้งเป็นชัดๆมุโคดะจึงบอกว่าฆ่ากันทั้งเป็นอะไรเล่าย่างเนื้อมันก็ต้องมีกลิ่นหอมอยู่แล้วอดทนจนกว่ามันจะสุกสิพอมุโคดะบอกเช่นนั้นเฟลก็ส่งเสียงขู่ออกมาโดราจังจึงบอกว่าเอาน่าเอาน่าแต่ข้าเข้าใจที่เฟลบอกนะมาได้กลิ่นแบบนี้ตอนท้องหิวมันก็สู้ไม่ไหวหรอกว่าแล้วโดราจังก็สูดลมหายใจเข้าลึกๆตอนนั้นซุยก็บอกว่าเจ้านายเนื้อยังไม่เสร็จเหรอซุยอยากกินเร็วๆแล้วว่าแม้แต่โดราจังยังน้ำลายหยดซุยเองก็อดทนรอไม่ไหวจนตัวสั่นมุโคดะจึงบอกว่ารู้แล้วนะอีกแค่นิดเดียวเท่านั้นแหละอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวเอาละย่างเสร็จแล้วว่าแล้วมุโคดะก็วางสเต็กเนื้อกิกันโทมิโนทอย่างถ่านจำนวนหนึ่งลงบนจานแต่ละใบแล้วยกเสิร์ฟจากนั้นเฟลโดราจังและซุยก็กินกันแบบไม่พูดไม่จามุโคดะเริ่มย่างเนื้อรอบสองแต่เฟลก็กินหมดอย่างรวดเร็วและกำลังรอจานสเต็กถัดไปอยู่จานเติมยังไม่เสร็จอีกหรือเฟลกล่าวเช่นนั้นพร้อมกับคาบจานขึ้นมารอมุโคดะจึงบอกว่าเพิ่งเริ่มย่างนี่แหละรอเดี๋ยวก่อนสิ มุโคดะว่าอย่างนั้นแต่เฟลก็ถามซ้ำเรื่อยๆด้วยความกังวลกระวายว่ายังอีกงั้นหรือระหว่างนั้นโดราจังกับซุยก็กินเสร็จแล้วซึ่งทั้งสองก็นั่งรออยู่เช่นเดียวกันพอมุโคดะย่างเนื้อเสร็จแล้วก็เอาไปเสิร์ฟทุกคนก็กลับมายัดทนานกันอีกครั้งราดโชยุสเต็กไหมมุโคดะกล่าวถามเฟลจึงบอกว่า ราดให้ด้วยเอาอันที่เป็นกระเทียมโดราจังก็บอกว่าข้าด้วยเนื้อนี่ต้องเข้ากับกระเทียมแน่นอนตามมาด้วยซุยที่บอกว่าซุยก็เอาด้วยมุโคดะราดโชยุรสกระเทียมสำหรับสเต็กลงบนสเต็กย่างถ่านต้องเข้ากันอยู่แล้วละมุโคดะเผลอกลืนน้ำลายดังอึกแต่ยังมีเนื้อกิกันโทมิโนทออีกจำนวนมากที่ต้องย่างเป็นไปตามที่คาดความอยากอาหารของเฟลโดราจังและซุยยังไม่หยุดแค่นั้นมุโคดะเอาสเต็กออกมาเสิร์ฟอย่างต่อเนื่องพร้อมกับราดโชยุสเต็กรสกระเทียมตามด้วยรสหัวไชเท้าขูดรสหัวหอมใหญ่และรสเนยพอวนครบทุกรสชาติโดราจังก็ตกรอบไปแล้วนอนแผ่สองสลึงลูบพุงที่ป่องออกมาด้วยความพึงพอใจข้าจะกินต่อซุยก็จะกินต่อ กระเพาะของเฟลและซุยนั้นเป็นหลุมดำหรือไงเนี่ยน่ากลัวจริงๆหลังจากกินสเต็กย่างถ่านราดโชยุรสสเต็กกระเทียมกับรสหัวหอมใหญ่ไปอีกรอบความอยากอาหารก็ดูเหมือนจะสงบลงทั้งสองจึงไม่ได้กินแบบสวาปามแล้วหลังจากที่ทุกอย่างสงบลงแล้วมุโคดะก็กินสเต็กเนื้อกิกันโทมิโนทอย่างถ่านบ้างมุโคดะหั่นเนื้อสเต็กของตนเป็นชิ้นพอดีคำให้กินง่ายน้ำจากเนื้อไหลออกมาระหว่างหั่นหน้าตัดก็เป็นสีชมพูสวยย่างออกมาได้ดีสุดๆเครื่องปรุงที่เอาไว้โรยเนื้อคือเกลือผสมซึ่งกลายมาเป็นเครื่องปรุงโปรดแบบลับๆของมุโคดะเมื่อไม่นานมานี้เตรียมเกลือวาซาบิกับเกลือเลมอนเอาไว้ด้วยเริ่มจากการหั่นสเต็กย่างถ่านเป็นชิ้นๆแตะเกลือวาซาบิเล็กน้อยแล้วกัดเข้าไปคำใหญ่อะไรกันเนี่ยอร่อยสุดยอดเลยเกลือที่มีกลิ่นหอมสดชื่นและรสเผ็ดขึ้นจมูกเล็กน้อยจากวาซาบิเข้ากันได้ดีกับสเต็กเนื้อย่างถ่านชุ่มฉ่ำแย่แล้วแบบนี้กินไม่อั้นแน่เลยมุโคดากินสเต็กเนื้อย่างถ่านกับเกลือวาซาบิเต็มคำโดยไม่หยุดมือโอ้กินแต่อันนี้ไม่ได้ต้องลองเกลือเลมอนด้วยคราวนี้มุโคดะเหยาะเกลือเลมอนลงไปเล็กน้อยแล้วกัดไปคำหนึ่งกลิ่นของเลมอนหอมสดชื่นนี่ก็อร่อยกินเนื้อได้แบบไม่มีเลี่ยนคราวนี้มุโคดะกินเนื้อย่างถ่านกับเกลือเลมอนไม่หยุดมือตัดสินใจไม่ถูกเลยว่ารสไหนอร่อยกว่ากันมุโคดะพูดความเห็นของตัวเองออกมาขณะกินเนื้อย่างถ่านโรยเกลือเลมอนขณะนั้นเองก็มีสายตาเพ่งมองนั่นมันอะไร เกลือวาซาบิกับเกลือเลมอนเข้ากับเนื้องั้นหรือ เข้ากันดีสุดๆเลยแล้วทำไมไม่เอาออกมาให้เร็วกว่านี้เอามาให้ข้าด้วยซุยก็ขอด้วยนะ เฟลกับซุยที่เห็นมุโคดะกินอย่างอร็ดอร่อยต่างพากันขอร้องเช่นนั้นว่าแล้วมุโคดะก็เตรียมส่วนของเฟลกับซุยส่วนของโดราจังที่นอนแผ่อยู่ก็ลุกพรวดขึ้นมาบอกว่าข้าเองก็จะกินด้วยอีกนิดพวกเขากินสเต็กเนื้อกิกันโทมิโนทอย่างถ่านกันแบบเต็มคราบจนเริ่มจะลืมไปแล้วว่าพวกตนยังอยู่ในดันเจียนอยู่แล้วก็จบตอนที่ 12 ของนิยายเรื่องสกิลสุดพิสดารกับมื้ออาหารในต่างโลกเล่มที่ 11 หากข้อมูลมีข้อผิดพลาดประการใดเพื่อนหมีก็ต้องกราบขออภัยเพื่อนๆทุกคนเอาไว้ด้วยนะครับสามารถคอมเมนต์ติชมแนะนำหรือคอมเมนต์ข้อมูลที่ถูกต้องไว้ด้านล่างได้เลยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย